ใจอยู่ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่วันแรก
ใช่แล้วก็
แล้ววันนี้ได้เป็นศิลปิน
ต้องรอดูว่าแบบ
ครับ
คดีทนายอะไรเงี้ยจะจัดการยังไงก็ต้องรอตามขั้นตอนตามกฎหมาย
เป็นนักร้องเป็นดาราที่แบบเป็นนักแสดงที่มีฝีมือแล้วก็มีคุณภาพใช่ไหมคะ
ส่วนตัวเราได้เป็นการพูดคุยในครอบครัวยังไง
ทุกคนได้มีโอกาสติดตามผลงานของไดมอนด์อยู่ใช่ไหมคะ
คือ หนูรู้เท่าที่พ่อเล่าก็คือตรงกับข่าวที่พ่อเล่าก็คือเหมือนเล่าให้หนูฟังเหมือนกับที่ให้ข่าวอะค่ะ
กระแสตอบรับดีขนาดนี้ไดมอนด์อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างจริงๆมีที่ไลฟ์สดที่เขาดูเราอยู่ด้วยนะ
เพจช่องวัน 31
หนูก็ทราบเหมือนกันทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็ถามทนายทนายก็บอกว่าเดี๋ยวทนายดำเนินคดีตามกฎหมายตรงนี้ก็ต้องให้ทนายกับพ่อคุยกันจัดการกัน
อ๋อเพจด้วยเหรอครับ ก็ ขอบคุณตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่มางานตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ทุกคนคอย support มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ คอยเหนื่อยแล้วก็
เบสได้คุยกับคุณพ่อบ้างไหมคะหลังจากเกิดเรื่องได้คุยยัง
คอยรักผมแล้วกัน
ไม่ได้คุยเลย
ก็วันนี้เราก็มามอบความรักให้กันนะครับถือว่า
จริงๆเราส่วนตัวเรารู้สึกว่า ณตอนนี้เองคุณพ่อจะแบบเป็นยังไงบ้างอะไร
เจ้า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  เจ้าเจ้าครับ
เจ้าเนาะ
นะฮะ
ถามจริง
คือ
เออ
ถามจริง
หนูก็ไม่รู้นะว่าเขาคือหนูรู้ว่าเขาอยู่ขอนแก่นแต่หนูไม่รู้ว่า
รักไดมอนด์นี่เหนื่อยไหม
โอ
เขารู้สึก
และ
้
อะไรยังไงแต่ว่า
จะรักตลอดไปไหม
มันก็ไม่ได้มีใครรู้สึกดีอยู่แล้วทุกฝ่ายทุกคนก็เสีย
พี่โอ
ไดมอนด์
ความรู้สึกอยู่แล้วรวมถึงตัว
พอหนูหันไปเห็นคนนึง
เขาว่าไง
ผู้เสียหายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็หนูก็อยากให้ทุกคนแบบคอมเมนต์กัน
รักตลอดไปไหม
จริตจริต
เบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้กำลังใจ
เขากำลังดื่มด่ำ
โอเค
ทุกฝ่ายดีกว่า
แต่ใน part
absolutely
เออ
ของครอบครัวเราเป็นยังไงบ้างทั้งคุณแม่ทั้งน้องเรา
feel นั้น อ่ะแต่ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ไม่ได้มีแค่
รู้สึกไงกับข่าวนี้บ้าง
ก็
ไดมอนด์
ค่ะ
เพราะว่าการมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้เนี่ยก็มีรุ่นพี่ที่แบบว่าฝีมือการแสดง
คือตอนแรกเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเราไม่รู้
อ่ะ
ที่ปังแล้วก็ดังมาก
ว่าแบบจะเกิดข่าวนี้ขึ้นแต่ว่า
ถูกต้องพี่
ๆ
พอเรามาคุยกันในครอบครัวมีเบสมีแม่แล้วก็โบ๊ทเราก็โอเคเพราะว่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ เดี๋ยวจะได้ให้เราจะไม่ให้ไดมอนด์ไปไหนอย่าเพิ่งไปนะโอเคไหม
คือเราให้กำลัง
อ่ะฮะ
อยู่ในใจของแฟนทุก
ใจกันสามคนนะคะ
อ๋อได้
คนก่อน
มันก็ต้องเดินหน้า
ครับ
แต่ให้ไปพักได้
ต่อไป
ได้
ให้
แค่ไปพัก
พักได้แต่
ไปไหน
เฉย
พอข่าวออกมาเนอะหลายๆ
ว่าอยู่ในใจได้
ๆเออ
คนก็แบบว่ามันก็มารู้ว่าแบบครอบครัวเรานะตอนนี้ก็คือแบบ
งั้นผมอยู่ในใจได้ไหมอ่ะ ขอบคุณครับ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบรวมเป็นครอบครัวแล้วอะไรเงี้
ตกใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยก็ตกใจเรื่องนี้ด้วยส่วนหนึ่ง
งั้นให้ไดมอนด์ไปพักค่ะขอบคุณไดมอนด์ค่ะ
อันนี้หนูรู้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าตอนที่พ่อกับแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หย่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพ่อก็กับแม่ก็มาบอกเราค่ะซึ่งเราก็โอเคคือเราแล้วแต่เขาอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของ
พักนะยังไม่กลับนะ พี่อุ้ม
สามีภรรยาเนาะเราก็แบบ
มานี่
ก็จริงๆก็ลูกหลานทั้งนั้นแหละ
ถ้าเขาสบายใจเราก็โอเคอะไรเงี้ยคือตรงนี้เราทราบอยู่แล้วแต่แค่
แล้วเดินตามผู้ชายตลอดเลยนะ
อยู่ใกล้ๆแล้วก็คือ
ที่เบนไม่ได้ออกมาพูดเพราะว่าคือเบนก็
สาบานว่าลูกหลาน
ทำไมต้องทำเสียงสูงขนาดนั้น
รู้สึกว่า คือพ่อหย่ากับแม่แต่ว่า
สาบาน 3 นิ้ว
สาบานเลย
เขาก็ยังอยู่บ้านเบส
ไม่ใช่
ไม่เคย
อะไรเงี้ยคืออยู่
นิ้วน่ะ
คิดอะไรไม่เคยรู้สึกอะไรกับพระเอกต่างๆอย่างเช่นไบร์ทนรพัฒน์เนี่ยไม่เคย
คนละห้องกับแม่นะคะแต่ว่าเขาก็ยังพักอยู่ที่บ้านยังใช้รถที่บ้านเราก็เลย รู้สึกว่าถ้าเราออกมาพูดมัน
วิ
เฮ้ย
ก็ยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ
สาเหตุที่เลิก
ในเรื่องของพ่อ
วันนี้
ลากัน
แม่ที่เขาจะยุติความสัมพันธ์กันเขาได้
มีคนขึ้นมาแล้วกรี๊ดไบร์
เพราะอะไร
มาคุยกับลูกทั้งสองคนไหมครับผม
ทนรภัสเสียงดังมาก
ตอนขึ้นมารับปฏิทินตกใจนะ
บอกค่ะบอก เราคือส่วนตัวเบสกับโบ๊ทคือเราก็โตแล้วอะไรเงี้ยเราเข้าใจในเรื่องของความรักอะไร
ขึ้นมาใกล้ๆว่า
แล้วอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าหน้าตาจริงๆอ่ะหล่อขนาดไหนและที่สำคัญวันนี้
เงี้ยคือถ้ามันไม่โอเคหรือมันไม่สบายใจมันก็แล้วแต่เขาตัดสินใจอะ
อย่าง
ค่ะ
ไม่ได้มาแค่หนึ่ง
การยุติความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่มันเป็นเพราะเรื่องธุรกิจหรือว่าเป็นเพราะเขาทั้งสองคนที่
แต่ควงเพื่อนมาด้วยอีกหนึ่ง แล้วก็มีเรื่องราวดีๆมากกว่าหนึ่งที่จะ
หนูว่าน่าจะหลายๆเรื่องรวม
อุ๊ย
มาบอกพวกเรา
กัน คือเขาอยู่กันมานานอะการที่จะหย่ากัน
อุ๊ยอยากฟังมากกว่าหนึ่งแล้วอะ
เพราะฉะนั้นนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไบร์ทนรภัสและเฟิร์นนพจิราค่ะ
มันก็ต้องมีหลายๆเรื่อง ใช่แต่ว่าตรงเนี้ย เบนไม่ได้ถามว่าเพราะอะไรแต่แค่เบนรู้สึกว่าถ้าแม่สบายใจแบบไหนเอาที่แม่ตามที่แม่สบายใจ
โอ้ my
สวยไปไหน
อย่างทางคุณแม่เองเขาก็
god
สวัสดีค่ะ
บอกว่าเขาเป็นห่วงความรู้สึกเรากับน้องอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ ห่วงแม่ดีกว่า
สวยเหมือนไม่มีอยู่
จริงๆเรา
แม่เข้มแข็งขนาดไหน
จริง สวยอยู่จริงอยู่ตรงขนาดนั้นเลยใช่ไหมใช่ไหม
แม่เข้มแข็งขนาด
FC รู้สึกอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เราก็ให้กำลังใจกันค่ะ
วันนี้พี่อุ้มได้บอกแล้วว่า
อืม
แฟนๆได้ขึ้นมาแล้วก็ประสบการณ์ของเราแล้วก็เสียงร้องเสียงได้เมื่อกี้พี่เห็นหน้าไบร์ท
ณ ตอนนี้เราดึงเอากำลังใจจากไหนบ้างที่แบบว่าเออต้องมาฮีลตัวเอง
ฮะ
ตอนที่เขาแบบ
เป็นเรื่องที่หนักพอสมควรเลยตอนเนี้ย
ก็
สะดุ้งนิดนึงครับผม
จากทุกๆคนนะคะก็ขอบคุณ
เมื่อกี้มีลูกศิษย์ของอีเทียนมาคารวะด้วย
หรอ
เนี่ยวันนี้แฟนคลับมาให้กำลังใจ
แต่ในส่วน ของเบสหลายคนก็เข้าไปค่อยคอมเมนต์ในด้านลบ
อ๋อ
ตรงนี้มันมองยังไงบ้างกับสิ่งที่มัน
ไบร์ท
จ๊ะ
เกิดขึ้น
เดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยกล้าจะคุยอะไรกับไบร์ทแล้ว
ที่คอมเมนต์โดยไม่มีสาเหตุ
ทำไมแล้ว
อะ ในการตอบคำถามมันเหมือนแบบมี
มันก็
character หลายๆ character ซ้อนอยู่เมื่อกี้นี่ไง
ปกติอยู่แล้วคือเราโดนดราม่ามาเยอะแล้วค่ะก็
มองไฟอ่ะ
หนูก็โฟกัสคนที่ให้กำลังใจดีกว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจส่วนใครที่แบบ
มองหน้าไดมอนด์มองหน้าไบร์ทก็คือแบบมันอยู่ใน type เดียวกันอะทรง bad อะนึกออกปะ
เออเป็นส่งก้าวดี
มาว่าหรือว่ามาอะไรเงี้ย
เขาเรียกแนวนี้
ใช่ซึ่งนี่ตอนนี้นี่มายืนอยู่ในฐานะรุ่น
คือหนูขอโทษ ด้วย
อืม
พี่แล้วนะ
ขอโทษแทนคุณพ่อด้วย
ค่ะ
ค่ะอย่างวันนี้เองแฟนคลับก็มาให้กำลังใจหนูเยอะเลยน่าจะเยอะกว่าทุกๆครั้งที่ออกงานอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงสิคะอยากจะมีอะไรบอกกับแฟนๆช่องวันเป็นรุ่นพี่ตัวแม่ตัวพ่อไปแล้วนะตอนเนี้ย ก็ดีใจนะ
ก็
จริงๆก็รู้สึกว่า
ขอบคุณแฟนคลับหนูแล้วก็ทุกๆคนค่ะที่ให้กำลังใจหนูคือหนูรับรู้แล้วก็
เราก็ได้อยู่มาแล้วก็เห็น การเติบโตของช่องวันมาด้วยกันนะคะ จนวันนี้เราได้มีน้องๆรุ่น
มันฮิวใจได้จริงๆ
อืม
ใหม่ๆ มาเสริมทัพให้ทีมนักแสดงของเราอะแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
อืมหลังจากนี้คุณพ่อเขามีแผนจะ กลับมากรุงเทพวันไหนไหมคะไม่ได้บอก
ก็ดีใจที่ได้เจอกับ
น่าจะต้องได้กลับอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนต้องมีเรื่องอื่นๆด้วยที่ต้องแบบเคลียร์อะไร
เจนใหม่ๆแต่ก็อย่าลืมเจนเก่าอย่างพวกเรานะคะเราก็ยังอยู่นะคะ
ใช่ไหม
อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้พูดสวยงามไปแล้ว
เพราะว่าเขาก็มีหลายๆอย่าง
รู้สึกแล้วจะพูดอะไร
ยังไงบ้าง
ใช่
เราจะพูดอะไร
ก็คือน่าจะพักใหญ่เลยกว่าจะ
ดีใจ ที่ยังอยู่ครับผม
เพราะว่าทนายก็อยู่กรุงเทพอะค่ะ
ได้กลับ
อืม
ยังไงเขาก็ต้องกลับมาคุยกับทนาย
ดีใจที่ยังได้อยู่ครับ
เอ้าใครจะไม่ให้ใบอยู่บ้าง
ที่กรุงเทพ
อย่างใน part ที่คุณพ่อบอกว่าถ้าเสร็จเรื่องนี้แล้วคุณพ่อจะไปอยู่ฝรั่งเศสตรงนี้เขาได้คุยกับลูกๆไหมว่าเขาจะไปทำอะไรยังไง
ใช่ไหมทุกคน หล่อขนาดนี้เก่งเก่งขนาดนี้แล้วคือพัฒนาฝีมือขึ้นทุกๆวันเลย
ทำไมแสดงว่าเด็กๆแบบรุ่นใหม่นี่มันเป็นยังไง
ส่วนตัวหนู บอกพ่อไปว่าถ้าเกิดว่าพ่อผิด
เฮ้ยจริงๆรุ่นใหม่ๆคือผมยังพูดเล่นกับเพื่อนนักแสดงอยู่เลยว่า
ก็ต้องยอมรับผิด แต่ว่าถ้าพ่อ
อ่า
เฮ้ยลองคิดเล่นๆดิสมมติว่า
ไม่ผิดแล้วพ่ออยากจะไปแบบพักผ่อนที่ฝรั่งเศส
เรามาออดิชั่นช่องวันในปี 2000 เนี่ย 23
หนูก็ออกค่าเครื่องบิน
อ่า
24 เนี่ย
ค่าที่อยู่อะไรให้
อ่า
เราไม่ได้นะ
ปกติค่ะแต่ว่า ถ้าเกิดผลออกมาแล้วผิด
บ้า
น่าจะยาก
เราต้องเผชิญ
ไม่
นะ
หน้ากับสิ่งที่เราทำค่ะผิดก็คือผิด
เพราะว่าน้องๆรุ่นใหม่เขามาพร้อมแบบแล้ว
เขาครบกันแล้ว
แสดงว่าทุกวันนี้เบสก็
เบส
ตอนนี้
ยังเขาเรียก
ร้องเล่นเต้น
ใช่
support ดูแลเหมือนที่เราเคยเป็นมา
คือได้หมด performance ยิ่งดีมากใช่
คือเราก็รักพ่อแม่เราปกติ
สนุ่มเสน่ห์หน้าตามาครบ
ใช่
ต้องแต่อย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เหล่าพี่ๆอย่างพวกเราอ่ะก็ต้องไม่หยุดพัฒนาเหมือนกันใช่แบบต้อง
คือมันเป็น เขาเป็นพ่อแม่เราอะค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ คือเบสเป็นคนที่ถ้าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก
ยิ่งทำให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเป็นตัวอย่างที่ดีให้รุ่นน้อง
เพราะฉะนั้นเบสให้กำลังใจพ่อนะคะแต่ว่าถ้า
ใช่
ใช่จ้ะได้เลย
เกิดว่าพ่อเบสทำผิดจริงๆ
ได้เลยแก
เพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้สัมผัสกับ
ก็ต้องรับผิด ซึ่งตรงเนี้ย คือเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเหตุการณ์ตรงนั้นอะพ่ออยู่กับน้องสองคน
ตัวจริงที่เป็น New Face ของช่องวัน 31 แล้วใช่วันนี้พามาแนะนำด้วยนี่เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
เราไม่มีทางรู้ได้แต่ว่าเราก็ต้องให้
New Face ของช่องวัน 31หน่อยค่ะ
กระบวนการทางกฎหมายพิสูจน์ ใช่แต่ว่าหนูก็รักพ่อแม่หนูหนูก็ไม่ว่ายังไงอะค่ะไม่ว่าผลออกมาคือจะเป็นไงก็ตาม
มา
มาแล้ว
หนูก็ support
เอ๊
พ่อแม่หนูเท่าที่หนูทำได้อยู่แล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างที่เขาไปอยู่ฝรั่งเศสนี่คือเขาจะย้ายไปอยู่เลยหรือว่ายังไงอ่ะ
น้องใยไหมน้องคิมมี่ น้องเงิน
มันย้ายไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า
น้องสีน้องวีน้องตั้งต้นน้องปิ๋ว
ด้วยเรื่องของวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอยู่ตามที่วีซ่ากำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องต้นข้าว น้องทะเล
ครับ
ก็ต้องรอดูต่อไปคือหนูว่ายังไม่อยากให้พ่อไป
เอาอย่างนี้ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็คือให้แต่ละคนแนะนำตัวเองดีกว่าว่า
อยากให้พ่อแบบ
ใช่
คือเผชิญหน้า
ชื่ออะไร
พี่อุ้มจ๋าน้องรบกวนฝั่งนั้นขยับไปนิดนึงได้ไหม
ก่อนกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็ต้องเผชิญปัญหา
ตกเวทีเหรอ
ใช่งานน้องไปมาทางนี้ก็อีกก้าวเดียวนะคะ
ใน part ของแม่เราให้กำลังใจแม่ยังไงบ้าง
ก็ให้ก็
แนะนำซิพี่เฟิร์นพี่ไบร์ท
คือเราไม่ได้พูดอะไรกันมากแต่ว่า คือมองตาก็รู้แล้ว
เริ่มที่พี่ไบร์ทก่อนเลยค่ะ
สำหรับเบสคิดว่ามันหนักเกินไปสำหรับเราที่ต้องมาเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วต้องมา
โอเคครับผมคนแรกเลยของไบร์ทจะเป็น เจอเรื่องที่มันเกินความคาดหมาย
ทุกคนมองทางนี้ครับผมทุกคนมองทางนี้
มันยังไงบ้าง
ก็มัน
Proud to present ครับผม
ก็หนักแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะคือเรา
นี่คือน้องหมิว สาวหมวยอินเตอร์ผมเอง
ก็เลือกไม่ได้มันเกิดขึ้นแล้วเราเดินหน้าดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าการที่เป็นหัวหน้าครอบครัวรับผิดชอบครอบครัวค่ะมันคือสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
อะไรนะ ไม่หมวยนะครับ จริงๆน้องหมิวมีผลงานร่วมกับไบร์ทด้วยหนึ่งเรื่องคิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูกันใน
แต่ว่าปัญหาที่เข้ามามันอาจจะ
ต้นปีหน้าแน่นอนครับปีหน้านี้บอกเลยว่า
รู้สึกไม่ดีตรงที่ว่าเราไม่ได้ทำแต่ว่าคนก็มีด่าเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เป็นน้องใหม่แต่ว่าเก่งมากแล้วก็มีเสน่ห์แบบเหลือล้นมากๆใช่ไหมหมิว
แต่ว่า มันเกิดขึ้นแล้วหนูก็ต้องเผชิญหน้ากับมัน
มันน้อยใจไหมกับสิ่งที่เขาไม่ฟังเราพูดแต่เขาก็ด่าไปก่อน
อย่างเบสปรบมือให้นางหน่อยค่ะ อ่ะฝั่งนู้นเขา present สาวไปแล้วฝั่งนี้เราก็มีอีกหนึ่งสาวตัวเล็ก size mini แบบหนูเหมือนกัน
คือหนูโดนมาตลอดอะไรเงี้ยมันก็ ห้ามไม่ได้ 1,000 คนก็ 1,000 ความคิดอะค่ะมันก็
และแน่นอนว่าสาวน้อยคนนี้หลายคนอาจจะคุ้นหน้า
แล้วแต่ทุกคนจะแบบคอมเมนต์คือห้ามไม่ได้อะแต่ว่า
เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กๆแล้ว และนี่ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วขอเสียงให้ยายไหมหน่อยได้ไหมคะ
สำหรับใครที่ให้กำลังใจอะนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยหนู
โตเป็นสาวแล้วสวยด้วย
รู้
อย่างตัวเบสเองเบสเชื่อถามใจตัวเองนะเชื่อพ่อขนาดไหน
เก่งด้วยค่ะใช่มีใครได้ดูผลงานล่าสุดของน้องบ้าง อะไรนะคะ เอ๊
หนูไม่เชื่อใครเลยหนู
เรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะ
มันพิสูจน์ไม่ได้มันต้อง รอดูคือเราไม่รู้เราไม่ได้อยู่ในห้องนั้น
Across the Sky น้ำตาแต
เราไม่ได้อยู่ในคืนนั้น
กดราม่า
ไม่มีใคร
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวปีหน้าก็มี
หมายถึงว่าจะมีใครพูดความจริง 100% ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่มีทางรู้อะค่ะแต่ว่าหนูก็ถามทนายว่า
นี่เซอร์ไพรส์ด้วยเนาะมันเป็นแบบอีกหนึ่งความ ท้าทายของเราด้วยเนาะ
จะพิสูจน์ได้ยังไงอะไรมันก็ต้องตามขั้นตอนอะไรเงี้ยมันก็มีวิธีพิสูจน์อยู่แล้วตามกฎหมายอันนี้ก็ต้องให้ทนายดูแล
ใช่ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะน้องยายไหมค่ะ น้องชอบสายตาเฟิร์นมากเมื่อกี้ตอนแนะนำแบบว่าเด็กใหม่
แต่ส่วนตัวถามว่าหนูเชื่อใครไหม
มองเอ็นดูมากมีความเป็นแม่แล้วอะ
ถ้าถามตรงๆหนูตอบตรงก็คือหนูไม่ได้เชื่อใครเลย
จริง ตัวแม่ตัวมัมแล้วเหรอ เออตัวแม่แล้วเธออะไปก็พ่อคุณแนะนำใหม่แนะนำลูก
ณ ตอนนี้เองคุณพ่อเขาพยายามติดต่อมาหาเราหรือน้องหรือคุณแม่บ้างไหมคะ
ใช่คือมัน proud to present จริงๆแล้วก็แบบว่า
พราวๆจริงๆ
เอออบรักลูกฉันไว้หน่อย
ก็คือเงียบ
นี่แค่คนแรกคนสองมีคนไหนอีกคะ
เขาน่าจะคุยกับโบ๊ทซะส่วนใหญ่เพราะว่าเขาสนิทกับโบ๊ท
มาต่อ
มีอีกมีอีกอันนี้
แต่เบสจะสนิทกับแม่
มา
น้องรักเลย
แล้ววันนี้เบส
อ่
น้องคิ
เป็นห่วง
า
มมี่ครับผมลูกครึ่งขี้เล่น
อะไรเขาบ้าง ห่วงอะไรคุณพ่อบ้าง
อันนี้เขาบีบไม้พูดงี้
ก็อย่างที่เบสบอกในตามรายการทุกรายการที่เคยออกก็คืออยากให้แบบ
<laughs> ไม่แต่ความจริงน้องคิมเป็นน้องที่น่ารักมากเราเห็นมาตั้งแต่แรกๆเลย
ดูแลตัวเองดีๆค่ะแล้วก็รอบคอบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจำได้คือพี่เป็นคนออดิชั่นคิมเข้ามา
นี
แต่ว่าทั้งหมด
่
นี่
ทั้งมวลที่เบสพูด
ป่าดันป่าดัน
ป่าดันป่าดันขอให้น้องคิมพูดอะไรหน่อยดีกว่า
อ่ะเบสไม่ได้ว่าพ่อนะคะคือเบสก็รักพ่อเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าอะไรที่มันผิดอ่ะมันก็ต้องพูดไปตามความผิดอะไรที่ควรจะตักเตือนมันก็ต้องเตือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเบสก็รักพ่อเหมือนเดิมรักแม่เหมือนเดิม
ยังไงก็ฝากติดตามผลงาน ของ
คือเบสก็ลำบากใจเหมือนกันที่ต้องออกมาพูดเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเราไม่รักพ่อไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ซึ่งถ้าเกิดคิดถึงก็คือได้เคยมีโอกาสได้ โชว์ฝีไม้ลายมือแล้วติดตามได้ในแอปพลิเคชัน oneD นะ
คือเบสรักครอบครัวเหมือนเดิมแต่ว่าใน
ถูก
คะ
เรื่องนี้ถ้าผิดก็
ต้องครับผม
ค่ะค่ะ
ว่าไปตาม
ผู้หญิงไปแล้ว
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ครอบครัวเคยพูดมาหมดแล้วหมายถึงเจอปัญหาอะไรเขาก็คุยกันอย่างนี้มาโดยตลอด
คิดว่าสาวๆตรงเนี้ยน่าจะอยาก รอฟังเสียงผู้ชายบ้างแล้วแหละเออ
สำหรับคุณพ่อกับเรา
แล้วบอกเลยว่า category นี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ
ใช่ค่ะคือทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
เรามีครบนะ
เรื่องของหนี้
ที่ผ่านมา
คะไม่ว่าจะแบบตี๋อินเตอร์
ต่างๆอะไรที่ผ่านมาก็มีคุยแต่ว่าเรื่องนี้
ใครเข้มๆมาเริ่มที่คนแรกดีกว่า
คือมันเป็นเรื่อง sensitive
ละเอียดอ่อน
พ่อหนุ่มคมเข้มคนนี้
ใช่ใช่เบสก็ไม่ได้แบบ
โอ้โห
ถามอะไรมากมายหรือว่าคุยอะไรมากมาย
ณวันนี้มันรู้สึกยังไงบ้างพอได้ออกมา
ครับผม
อ่ะถ้ากรี๊ดดังขนาดนี้ก็เริ่มเลยค่ะเงิน
ชี้แจงได้ออกมาพูดหรือว่าได้ออกมาอธิบายให้คนที่เขายัง
ผมก็ชื่อเงินครับฐานภัทรวงศ์สดใสครับผม
ไม่เข้าใจแล้วหลับหูหลับตาว่าเรา
หนูว่าเดี๋ยวนี้ชาวเน็ตแบบแยกแยะได้แล้วก็เก่งอะค่ะ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานกันนะครับผม
คือ ถ้าเราทำผิดจริง
ได้เลยค่ะ
ๆชาวเน็ตก็ไม่ยอมอยู่แล้วแหละ
อืมอืมอืม
ใช่แต่ถ้าเราทำถูกชาวเน็ตก็
ต่อเลยค่ะคุณฝั่งไบร์ทมีไหมคะ
มีครับผมของผมเป็น
จากที่เขาด่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาแบบอ๋อเรื่องความจริงเป็น
หนุ่มเหนือตาคม
เออ
แบบนี้อะไรเงี้ย
อันนี้เขาก็มีมาเหมือนกัน
หนูรู้สึกว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ใช้เวลาแล้ว
น้องวินครับน้องวินให้น้องวินแนะนำตัวเองหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับผมวินนะครับทรงสิทธิ์ใจพันธ์นะครับผม
ก็เดี๋ยวพิสูจน์เองว่าโอเคเรื่องราวเป็นยังไงแต่ถามว่าพ่อหนูมีความผิดไหมตรงเนี้ยถ้า
ก็ ฝากผลงาน
มันมีความ
อ่าอ่า
นะครับผมก็
ผิดอยู่แล้วหนูขอโทษแทนคุณพ่อด้วย
จะมีละครในปีหน้านะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับก็จะมีผ่านมาก็จะมีซิทคอมไป
อ่าจริงๆหลังจากนี้ไปพอได้สัมภาษณ์เราจะคุยกับคุณพ่อโดยตรงไหมเพื่อที่จะให้เขาสบายใจหรือว่า
ก็ฝากทุกคน
คุยกับแม่ดีกว่า
ไปดูที่
อืม
แอปวันดี
มาถึงพ่อกับแม่
หมายถึงหนูว่าคุยกับแม่ดีกว่า
อ๋อ
ได้หมดเลยนะครับผม
อืมอืม
แล้วก็ให้โบ๊ทคุยกับ
ค่ะ
ดูแอปวันดีแล้วก็จะนั่งดูที่ไหน
พ่อ
ก็ผู้ชายก็คุยกับผู้ชายไปเราผู้หญิงเรา
ก็ได้ค่ะตั้งตัวประมาณดู
ได้หมดเลย
ก็คุยกับแม่ดีกว่าหัวอกผู้หญิงเหมือนกันหนูเข้าใจอะ
ไปพูดอะไรไปพูดถูกหมดเลยไม่พูดถูกใจเดียว อะไรทำให้เราคุยกันน้อยลงขนาดเหมือนไม่อยากคุยกับน้องน่ารักกันสิ
ใจเย็นใจเย็นน้อยลง อ่ะ
หนูไม่ได้ไม่อยากคุยแต่ว่า
ใช่เรามาต่อเลยดีกว่ามา
คุยไปแล้วสิ่งที่หนูได้รับมันเหมือนกันในข่าวเพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่า
ใช่ค่ะนี่ คมเข้มไปแล้วแล้วก็มี
เราดูในข่าวก็ได้อะค่ะใช่
แบบตีตีด้วยแล้วก็บอกเลยว่ามาแบบครบทุกความสามารถร้องเต้นได้หมดเลยนะคะกับน้องตั้งต้นค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของแบบกำลังใจหรืออะไรเงี้ยคือเบสให้กำลังใจแม่เบสดีกว่า ที่เบสมองนะคะ เบสก็เลยไม่ได้แบบไปให้กำลังใจพ่อหรืออะไรเพราะว่า
ธรรมดานะถ้าศิลปะมาขนาดนี้
คือเบสก็บอกพ่อว่าถ้าในเมื่อพ่อทำ ผิดก็ว่าไปตามผิด ไม่ว่าจะผิดมากผิดน้อยแต่ผิดเราก็ต้องยอมรับอะไรเงี้ย
เจ็บคอไหมคะเจ็บคอไหมคะ
แต่ในส่วนของแม่เบสให้กำลังใจแม่มากกว่า
ครับผมสวัสดีครับตั้งต้นนะครับ
แล้วตอนนี้คุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคค่ะ
ก็ หลายๆคนน่าจะรู้จักต้นจากรายการ Last Icon นะ
มันไม่มีใครรู้สึกดีหรอกแม่ก็คงไม่ได้รู้สึกดีค่ะแต่ว่า เราก็ให้กำลังใจกัน
อืม
ส่วนในปีที่ผ่านมานะครับก็มีผลงานที่เพิ่งจบไปนะครับกับ
สุดท้ายแล้วเบสโอเคไหมกับ สิ่งที่ต้องเจอนะวันนี้ที่มัน
ละครเรื่อง Across the Sky และฟ้าล่าฝันนะครับผม
มันไม่มีใครโอเคหรอกแต่ว่า ก็ขอบคุณ
สำหรับ
หล่อมากใช่ไหมคะ
รู้สึกไงว่ามีคนรักเรามากและเชื่อมั่นในสิ่งที่เราพูดค่อนข้างเยอะ
ตอนเต้นคือเกร้าใจมาก
ครับผมยังไงก็สำหรับปีหน้านะครับ
คือเรื่องเนี้ยคือมันไม่
จะมีผลงานยังไงก็
ได้เป็นเรื่องของเบสเนาะ
อ่ะ
ฝากรอติดตามด้วยนะครับผม
ที่เบสพูดไปอ่ะอยากให้ทุกคนแบบ
โอเค
คือไม่ต้องเชื่อเบสก็ได้ แต่ว่ารอดูตาม
เสียง
เอาละเอาละเอาละ
กระบวนการของกฎหมายแต่ในส่วนของเบสอะ
อันนี้เขาสไตล์ออน
ไตออนเหรอ
ค่ะ
ใช่
คนต่อไปผมนี่ตัวจี๊ดเลย
คือเบสก็รักพ่อกับแม่เหมือนเดิมแล้วก็
อุ๊ยจี๊ดเลยเหรอ
เขาเคยวาดฝีไม้ลายมือไว้ในเรื่อง
ขอบคุณกำลังใจมากกว่า
Law of Attraction ถ้าใครเคยดู
เบสรับรู้ว่าทุกคนให้กำลังใจหนู
อ่า
แฟนคลับนะแฟนคลับ
แฟนคลับ ไม่ธรรมดา ไม่ได้แค่เล่นเก่ง เขาร้องเพลงเก่งมากด้วย